สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวด้วยนะคะ วันนี้น้องนุ่นสาวลาวก็จะไปหาพี่สาวนะคะพี่ๆแบบว่า ก็คือพี่สาวทำงานที่ร้านกาแฟอยู่ที่จามจุรีวันนี้น้องนุ่นก็จะไปหาเด้อไปหาแล้วก็ ไปเบิ่งว่าพี่สาวทำอะไรบ้าง ก็คือตอนนี้นะคะพี่ๆแบบว่าเราเข้าไปที่อุโมงค์คืออุโมงค์นี้ก็จะเป็นอุโมงค์ทางข้างแบบจามจุรีนะจ๊ะ คือตรงนี้เป็นอุโมงค์แบบข้างทางจามจุรีนะคะพี่ๆว่า แบบสวยมากเข้ามาแล้วแบบเงียบสงบดี
การเป็นการเพิ่นก็รับคนบักใหญ่เลยส่งการตลาดเช้า
ก็จะเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกับ จากสามย่านก็จะไปหาจามจุรีนะคะ จามจุรีใช่ใช่พูดถูกแล้วจามจุรีนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปที่สถานีรถไฟฟ้า MRT นะคะพี่ มันก็คือ เดินทางแบบสะดวกสบายมากก็
แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบบ่ได้อิหยังบ่ได้แบบถูกแดดอิหยังประมาณเนี้ย เข้ามาที่อุโมงค์ใต้ดินแล้วก็ มาสามารถไปห้างนั้นห้างนี้ได้ไปร้านนั้นร้านนี้ได้อิหยังประมาณนี้ ก็เลยแบบว่าไม่ต้องโดนแดด ก็คือเดินทางแบบ สบายมาก
มันคือเกมอะไร ผมไม่เคยเล่นเลยเกมนี้เป็นไง
ด้วยวันนี้ ก็ขึ้นไปทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจามจุรีห้างจามจุรีนะ
แล้วก็หันมา ทางนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นทางไปรถไฟฟ้า MRT นะคะพี่ๆก็คือเดินทางง่ายมาก ตรงนี้น้องนุ่นก็จะมาจากทางนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะไปรถไฟฟ้า MRT น้องนุ่นก็จะเดินไปทางนู้น แต่ว่าถ้าจะเป็นไปห้างจามจุรีน้องนุ่นก็จะมาทางนี้นะคะ แล้วก็จะมี
บันไดเลื่อนก็ขึ้นไป จะแบบไปทางด้านบนก็ได้นะคะพี่ๆแต่ว่าอันนี้คือน้องแบบไม่อยาก ตากแดดนะแบบตากแดดไปอะไรประมาณนี้น้องก็จะมาทางนี้ แต่ว่า ถ้า จะแบบด้านบนก็จะเป็นก็สามารถไปได้แต่ด้านนี้แบบมันจะมีแอร์เย็นๆน้องก็เลยเดินทางนี้ง่ายกว่า อันนี้จะเป็นชั้นล่างสุดแล้วก็ขึ้นไปอีก ข้างบน แล้วก็จะใกล้ถึงกับร้านพี่เตงแล้ว
น้องก็ สิออกประตู นี่ออกแบบอัตโนมัติ ไงเปิดร้านด้วยวันนี้ ร้านเลยนะ ต้องไปทางไหนนะ
นี่
ฮัลโหล เห็นไหมเห็นพี่เตงแล้วพี่วันนี้หนูก็มาหาพี่สาวนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
โอเค เงียบเหงา
เหงาไหมอยู่คนเดียว
เหงาอยู่กับน้องจ้านี่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เอา อยู่น้องอ๋ออยู่กับพี่
เป็นน้องน้องนุ่นนะเนี่ย
เป็นน้อง อ๋อรุ่นน้อง
เขาอายุ17นุ่นอายุเท่าไหร่19วะอ้าว
จริงเหรอ ทาง18น้อง 17
เออนุ่น 18ก็นุ่นเป็นพี่ไงวันนี้ไปไหน
จะไปหาไอโบ
งานโบเหรอไหนโบใส่
ฮะ
ไหนโบใส่
พร้อมพงษ์ไปถ่ายคอนเทนต์
อ๋อเหรอกินอะไรยัง อ๋อ <laughs> กำลังจะบอกว่าเอา
หิวข้าว
เหรอเอาน้ำเลยไหม
ฮะ
เอาน้ำอะไรไหม
อะไรนะ
เอาน้ำอะไรไหมเลี้ยง
โอ้ยอย่าบอกว่าเลี้ยงเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ซักผ้าให้นะวันนี้
ไม่ได้สบายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผ้าเรายังไม่ซักเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะปั่นคิดว่า
ถ่ายใครอ่ะช่วงนี้โปรโมชั่นนะเอาไหมเดี๋ยวเลี้ยง
ถ่ายเนี่ย ถ่ายร้านถ่ายได้ไหม
อ๋อ ถ่ายได้เนาะถ่ายได้
ร้านแบบหรูหรามากคิดว่าอยู่ในตู้นะเนี่ย
เงี้ยมาเลย <laughs> แต่อันนี
เหมือน้ตู้เลย
ก็จะเป็นแบบไอ้นี่แบบว่าใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่20%แล้วก็อันนี้ก็คือ
อ๋อเข้าไปได้ไหม
เข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เหรออ๋อโอเค
ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไฟจากแสงอาทิตย์ที่ลงมามันก็จะบอกแล้วตอนนี้คือเรา save ต้นไม้ไปได้27ต้นแล้ว
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ยินอะไรเลย ใส่ไมค์ไหมใส่ไมค์เริ่มนี่นะนี่ก็จะเป็นแบบที่ดูแบตเตอรี่จากโซลาร์เซลล์นี่ก็คือแบตพลังงานที่เราใช้จากโซลาร์เซลล์
ว้าว
มีอยู่ที่20%ตอนนี้แบตมีอยู่ที่20%แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยก็จะเป็นมันก็จะบอกว่าแสงอาทิตย์ลงมาเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็เราก็ save ต้นไม้ไปได้27ต้นแล้วก็ save น้ำไปได้ 914 มิลลิลิตรเนี่ยนี่คือยอดขายวันนี้ที่เราลดคาร์บอนได้ 3,640 กรัม อันนี้คือคาร์บอนทั้งหมดที่เราลดได้ที่เราขายมานี้ก็คือ 342,940 กรัม
โอ
แล้วก็จะเป็นบอกวันที่แล้วก็อุณหภูมิแล้วก็
้
ตอนนี้ก็คือแบบ PM อะไรเงี้ย ร้านของเราก็คือแบบว่าช่วยลดโลก
ว้าวสุดยอดมากเลย
ลดคาร์บอน
โอ้สุดยอด
เพราะว่าแก้วของเราก็จะเป็นแบบนี้จ้าแก้วพลาสติกไม่ใช่แก้วพลาสติก <laughs> แก้วที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะแก้วกระดาษแล้วก็หลอดก็จะเป็นหลอดกระดาษ
โอ้โห ว้าว แก้วสวยมาก
ที่สามารถย่อยสลายได้
อ๋อ โอ้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ปะ
ก็ ใช่โปรโมชั่นซื้อ1 แถม1จ้า
โอ้ ว้าว
มีโบโกตั้งแต่วันนี้จะถึงสิ้นเดือนนะแต่ว่าตอน 11 โมงถึงบ่าย 2ก็คือซื้อ1แถม1ทุกเมนูตามป้ายนี้เลย
โอ้
แต่ว่าทางร้านก็จะเลือกใช้วัตถุดิบที่แบบว่าเขาเรียกแบบ ช่วยลดคาร์บอนอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นนมก็จะเป็นแบบ
อ๋อ ราคาน่ารักน่ารักเนาะ
นมโอ๊ต น่ารัก
ราคาประมาณนี้
<laughs> น่ารักมาก
ก็จะอยู่ใกล้กับ
MRT
MRT เนาะ
อันนี้สามย่านประตู2ของทางประตู2ก็จะเจอเลยตรงข้ามวัดหัวลำโพงนู่นถ้าใครมาทำอยากมาทำบุญก็สามารถมาได้นะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นวัดหัวลำโพง แต่นี้ก็จะ
อันนี้ก็จะเป็นสะพานอันนี้สะพานไทยญี่ปุ่น
เป็นสะพานนะคะพี่ๆก็ประมาณนี้ร้านพี่แตงก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะเห็นพี่ๆถามมา
ค่ะ
น้องก็เลยมาหาพี่แตงแล้วนี่
แต่ถ้ามันเยอะแล้วคือส่งงานแบบที่เรา
เห็น FC ถามหาบ่อย
จ้าถามว่าไงหรอ แป๊บนึงนะล่ะปิดคลิปก่อน
นี่ก็จะเป็น
แต่ถ้าแบบว่าเราขายได้
ที่นั่งนะคะพี่ๆก็คือ
เดี๋ยว
นั่งแบบรับลมอ่ะนั่งรับลมแบบชิลๆเอ้ยดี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 
แต่ถ้า
นั่งรับลมแบบชิลๆค่ะพี่ <laughs> มีห้องแอร์ ถ้านั่งกลางคืนน่าจะดีมากเลย บรรยากาศดีมากค่ะก็
อันนี้คือจะไม่ได้
อืม
ถ้าได้คือมันจะแบบพอดี
นี่ก็จะเป็นตึกจามจุรีคิด
มาต่อเลย สักแก้วไหม แต่ว่าจะกินหมดหรือเปล่าโปร1แถม1นะ เอาอะไร อย่าเลือกราคาแพงนะ
พี่แตงจะเลี้ยงหนูแล้วเย้เย้ได้กินแล้ว
เธอจะเลี้ยงนะแต่ว่าอย่าเลือกราคาแพง
จะเลี้ยงนะแต่ว่าอย่าเลือกราคาเพลงนะประมาณเอาแก้ว60
เปล่าอยากกินอะไรก็ได้ กินกาแฟ
บาทนี่แหละ มีอะไรบ้างแก้ว 60 บาท
จ๋า กินกาแฟไหมปกติแก้วสวย
แก้วสวยมาก ไม่กินโกโก้มีไหมสวย
แก้ว non coffee ก็จะเป็นช็อกโกแลตกับ chocoholic จะเป็นเมนู signature ทางร้านของเราแต่ว่าช็อกโกแลตก็
ช็อกโกแลตใช่ปะ
ช็อกโกแลตอร่อย
ไม่ง่วงนอนใช่ไหม
ไปสมัครเรียนมาเป็นไงบ้าง
ช็อกโกแลตไม่ง่วงไปสมัครเรียนเหรออุ้ยได้เรียนแล้วก็
โอเค เหมือน
ได้เรียนเหรอ
กับถามพี่นนท์ไป
ได้เรียน
นี่
เดี๋ยวไปเรียน
อินทรีอยู่ทะเล
ดีใจด้วย
วันพุธ
ไหม พี่นนท์ฮะ
เรียน ดีใจด้วยดีใจด้วย
ไปอินทรีไปอยู่ทะเลไหมมันสามารถบินได้ไหม
ได้เรียนแล้ว
ไปอินทรี
เรียนวันพุธไปสิ
อันนี้
แล้วก็
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ก็ไม่ง่วงนอนเนาะ
แล้วเอาเป็นช็อกโกแลตใช่ปะน่าจะช็อกโกแลต
ได้เลย
chocoholic มันก็จะออกแบบเข้มข้นมากเกินไปแต่ช็อกโกแลตมันก็จะกินง่าย
โอเคตามนั้นแหละ
แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเอาเป็น honey lemon ไหม
ไกลไหม ไกลไหมที่เรียน
เป็นอะไรนะ
honey lemon เอกมัย
โอเคได้เอกมัย
สองแก้วจะกินหมดไหม เอกมัย
ลองดู
ลองดูโอเค
นี่คือราคาเดียวใช่ปะ
จะไปอยู่ลาดพร้าวนี่
จะเดี๋ยวนะ
มันจะไกลไหมอ่ะ
honey lemon อันคนที่ขายก็
ซื้อ
อาทิตย์ละครั้ง
จำไม่ค่อยได้ละค่ะมันก็เดินทางง่าย
ซื้อหนึ่งแถม หนึ่งแนะนำเมนูอะไรบ้างแนะนำอ่ะ
อาทิตย์ละครั้งเพิ่มความรู้ของเรา
น้ำเป็นอะไรบ้างเป็น signature ของร้าน
เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบไอ้นี่แบบ
ก็คือ
ดีใจ
อะไรอ่ะ
เอาตามนั้นเลย
ด้วยได้เรียนแล้ว
อ๋อถ้าเป็น signature ก็จะเป็นแต่ว่ามันจะเป็นกาแฟนะ
ดีใจจริงๆนะ อ๋อไม่เอาไม่เอาเอาโกโก้
กาแฟ
ช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลต
แล้วก็
ไอซ์ช็อกโกแลตเหรอใช่
เสียเงินเยอะไหมอ่ะ
non coffee ใช่ไหมไอซ์ช็อกโกแลตก็
เรียนฟรีไง
อ้าว ก็เรียนฟรีไงคนที่ขายกศน
เรียนกศนว้าว
อ๋อ110 บาท ได้ตอนแรกเขาบอกว่าไอ้นี่นะเขาบอกว่า
มาหาเขาแทนที่จะซื้อนะคะพี่
ต้องเป็นบัตรสีชมพูนู่นนี่นั่นแต่ว่า
มีไอ้นี่ด้วยนะเมนูใหม่ลองไหมมันจะเป็นแบบ
แบบคุณครูเขาพยายามช่วยแหละว่าเป็นบัตรอันนี้สามารถ
ชาไทยแต่ว่ายังไม่มีชื่อเมนูในนี้ชาไทยกินชาไหม
แบบอันนี้ได้ไหม
เอาเป็นแทนเปลี่ยนเป็นแบบ
ชาไทย
honey lemon อะ
ไม่อะ
เอาไหม
กินเอา
โอเค
ไม่ได้หรอ
ชาไทยกัน
ได้เอาชาไทย
โอเค ไปเรียนวันพุธใส่ชุดนักเรียนด้วยไหม
ใช่ นั่นน่ะดิยังไม่รู้เลยว่าต้องใส่ชุดอะไรอ่ะ
ดีใจดีใจ อยากเรียน
ก็ไปเรียนสิเขาเปิดจนถึงไอ้นี่นะ
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวตามไปเรียนด้วย
หรอปีนี้ไม่ไปหรอ
ฮะ
ปีนี้ไม่ไปเหรอ
โอ้โหปีนี้เหรอ
เอ้า ปีนี้แหละจะได้จบเท่ากันไง
เนาะ
อืม
พี่ FC อยากให้หนูเรียนมากแบบเยอะมาก
นั่นแหละก็ไปไงก็ขอพี่ขอเจ้านายว่าแบบถ้าหยุดเปลี่ยนหยุดเป็นวันพุธได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็เออเราก็ทำงานก่อน
ไม่ได้อยู่วันพุธไม่ได้
ฮะ
อยู่วันพุธไม่ได้
อ๋อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไว้แบบมีโอกาสก็ได้
เดี๋ยวไว้วันหลังอะเนาะไว้แบบ
อืม
ต้องกลับบ้านไปเอาไอ้นั่นนี่เอาเอกสารใช่ปะ
ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้เราก็เรียนประถมไงใช่
ไม่ต้องเอาเหรอ อ๋อเจ้าเรียนประถมบ่
ใช่เรียนประถม
โห
สองปีก็ได้วุฒิไง
ดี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 เรียนไปด้วยโอ้โหอยากเรียนมากๆโอ้ดีใจด้วย
Thank you
เดี๋ยวจะตามไปด้วยนะ
Thank you
FC บอกว่าทำไมไม่เรียนพร้อมพี่สาวจะได้จบด้วยกัน
อ่า อันนี้เจาะเลยไหมไอ้เขาเรียกเจาะเลยไหม <laughs> หลอดเลยไหมใส่เลยไหมหรือจะใส่เอง
ใส่เลยก็ได้ ไว้บริการดีมาก
ไว้ ถือเองอะกลัวแบบว่ามือไอ้นี่
ฮะ
ลืมที่จริงต้องถอดตรงนี้ลงก่อน ไม่เป็นไรได้ใช่ไหม ที่ทำผิดเอง
โอ้ ลองชิมดูลองชิม
ช็อกโกแลตกับไอ้นี่ กับชาไทยเมนูใหม่
อืม
เดี๋ยวทำเมนูใหม่อร่อยไหม อร่อย
อร่อยกินแล้วน่าจะง่วงนอน
กินแล้วน่าจะง่วงนอน
หยอกหยอก
<laughs> ตายแล้วกินแล้วน่าจะง่วงนอน
เมนูถัดไปชาไทยเมนูใหม่แต่ว่ายังไม่มีอยู่ในนั้น
เดี๋ยวลองดูเมนูใหม่พี่แตง ของ ข้าวแก้ว
อ่ะชิมดู
เดี๋ยวชิมดู โอ้แก้วแบบพรีเมียมสวยมากจริงชอบแก้วแบบ
พรีเมียมพรีเมียมด้วย ไหนลองชิมสิ
แก้วสวยอ่ะ วาสนาผู้ใดเนาะ
<laughs>
ที่ได้เรียนก่อน
เป็นไงจืดไหม หรือพอดีหรือต้องเพิ่มหวานไหม
จืดนิดนึง
อ๋อเพราะว่าด้วยความที่ทางร้านแบบว่าใช้เป็นนมโอ๊ตเนี่ยใช้เป็นนมโอ๊ตมันก็เลยจะต้องจืดแต่ว่า
อ๋อ
สำหรับคนที่ไม่กินหวานก็ถือว่าโอเคแต่ถ้า
โอเคโอเค
ใครมาสั่งนะเมนูนี้แนะนำว่าถ้าคนที่กินหวานนะให้เพิ่มหวานเอาไหมเพิ่มหวานได้ไหม
ไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มพอดีแล้วเพราะว่า
มันก็จะออกมันๆ
มันนิดนึง
ใช่แต่ก็หวานนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คนเรามันกินน้ำเยอะขนาดนี้
เอามาคีเมนูกัน
3 แก้วเลยอ่ะ
ที่แล้ว แต่ยังไม่ได้สแกน
ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวตามไป
ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์ไปก่อน
ดีใจด้วย
เฮ้ยแล้วก็จะบอกว่าไอ้นี่ด้วย วันเสาร์ วันเสาร์นี้ใช่ปะก็จะไป ไปเรียนไปฝึกที่นู่นสาขาอีกอันนึงอะ Case on Me ที่ลาดพร้าว101อะ
ว้ายวันเสาร์เหรอดีใจด้วย ดีใจดีใจ พี่ตะกี้ได้ไปแล้วไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
ไม่อันนี้คือแบบไป อาทิตย์นี้ไปครั้งหนึ่งก่อนเงี้ย
อ๋อไปข้างนึงก่อน
ไปฝึกงานถ้าพี่ๆอยากไปก็สามารถไปได้ร้านแบบ
ได้อยู่แล้ว
Case on Me อย่างเงี้ย เนาะเอ้ยเคสคาเฟ่
ต้องผ่านอยู่แล้ว
Case on Me มันเป็นชื่อที่แล้ว
บอก FC หน่อยว่าร้านอะไรเดี๋ยวพี่
เคสคาเฟ่
FC เดี๋ยวเขาตามไป
เคสคาเฟ่นะแต่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่าไม่เคยไปเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นพี่ๆเขาบอกว่าใกล้ๆรถไฟฟ้านะ มันมีอ่ะ เนาะลาดพร้าว101เนาะ เนี่ยมันจะเป็นเคสคาเฟ่เนี่ย search ใน TikTok ใช่ปะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
โอ
ร้านนี้เลย้
โอ้โหร้านแบบสวยมาก
101/1ใช่สวยมากพี่ชอบมากนะ
หรูหรามากพี่ๆเข้าไปแบบนั่งชิลๆเย็นๆได้เลยแบบถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย
แต่พี่กลัวว่าแบบ ใช่
ใครที่ชอบถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ยต้องไปและต้องจัดซะแล้วร้านนี้แบบสวยมากดู
แล้วซึ่งมันเป็นโทนแบบขาวดำซึ่งแบบผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็สามารถแบบไอ้เนี่ยดูดิ่
ใช
ก็จะได้ไปนั่งมองแบบพนักงานเงี้ยแบบ
จะไปนั่งมองพนักงาน ใครที่ชอบมองพนักงานก็สามารถไปนั่งได้นะคะ พนักงานน่ารักค่ะ
<laughs> นี่จะประมาณนี้แหละ
น้องนุ่นก็มาถึงร้านพี่แตงแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องนุ่นแล้วก็พี่แตงด้วยนะคะ ฝากช่องไหม
ค่ะต้องแตงอ่อนสาวลาวจ้าฝากมาอุดหนุนหนูเลยนะคะร้านจะตั้งอยู่ที่ข้างหน้าห้างจามจุรีสแควร์ค่ะ
ฝาก
หรือว่าเดินทางมาทาง MRT สามย่านออกทางประตู2ก็จะเจอเลยนะคะ นี่ถ้าใครไม่รู้ก็คือมาถ้าใครรู้จักวัดหัวลำโพงก็อยู่ตรงข้ามวัดหัวลำโพงค่ะ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ไปเลยเด้อสบายดีค่ะ บ๊ายบาย